แล้วก็โรยด้วยผักอีกรอบหนึ่ง เราคือย่างใหม่ค่ะ อู้ น้ำตก ก่อนค่อยทำได้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ พบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาทำเนื้อน้ำตก จะเป็นกรอบๆข้างในจะแบบนิ่มๆนิดนึงเนาะ เห็นไหมเดี๋ยวให้มาดูใกล้ๆโอ้ยเนื้อนิ่มๆเนื้อนิ่มอันนี้ แต่มีดมันบอกเข่าเนื้อผัดนิ่ม จริงมีด <laughs> โอเค เราจะมาลองหั่นดูว่ามันจะได้ไหมฮะมันดีขึ้นอีกหน่อยจริงๆค่ะ เนื้อน้ำตกเห็นไทยรัฐไหมโอเค เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ดูเนื้อค่ะ เนื้อมันก็สวยอยู่ ทำน้ำตกไม่กี่น้ำตกก็คือ นี่ทำเนื้ออัน เอาไปกินแบบเนื้อย่างแล้วก็จิ้มแจ่วได้นะคะเนี่ย เห็นไหมถ้าก็อยากให้เห็นชัดๆนะ ก็เลยจะมาหั่นใกล้ๆแบบนี้ อยากให้เห็นตัวเองด้วยเสนอหน้านิดนึงด้วย ไทยรัฐไม่ต้องไปทำงานนะคะถ้ามีวันหยุดเยอะ แล้วก็ต้องทยอยเอา เพราะถ้าเราไม่เอาเราก็ จะไม่ได้เงินนะ ถ้าเป็นวันหยุดแบบนี้ค่ะ วันหยุดเราจะไปแลกเป็นเงินไม่ได้ หรือว่าเราเก็บวันหยุดไว้เนี่ยเราต้องเอาให้ครบ ถ้าสมมติเราเกษียณเราไม่เอาครบเขาก็ไม่จ่ายเงินนะคะ อันนี้ก็คือความรู้อย่างหนึ่งเนาะ <laughs> เราต้องเอาให้ครบ อันนี้เราก็ไม่ได้เกษียณแล้วค่ะ แต่ว่าพูดให้ฟัง ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่อยากไลฟ์สดด้วยเนาะ เมื่อหน้าเนาะ เมื่อหน้าเนาะ เมื่อหน้าแต่งตัวสวยๆมาทำลาบเนาะ <laughs> ดูว่ามันสุก แล้วต้องการมันสุกเนาะอยู่ เรื่องอะไร น้ำนี่มันเอาทำได้นะเนี่ย เอาจะได้อร่อย เดี๋ยวเราจะใส่กันไม่ได้สุกเต็มร้อยนะคะเนี่ยเห็นไหม มันก็ยังมีความเขาเรียก มีความ เห็นไหมคะ มันจะมี เราจะให้ดู เดี๋ยวจะไม่ได้เห็นชัดๆเนี่ยค่ะ มันจะมีความแดงๆนิดนึง แล้วใช่ค่ะเนื้อมันก็จะประมาณนี้ แล้วก็ไอ้นี่คือ หอมที่มันเหลือค่ะ เราต้องไปซื้อแล้ว ไปเทโอเค เอาน้ำที่มันนี่ลงไปด้วยค่ะ เห็นไหม น่ากินไหมคะ <laughs> เนื้อมันสุกค่ะ ต้องย่างให้มันสุกบ่สุกก็ได้มั้งแล้วแต่บางคนน่ะ พร้อมที่จะคนละต้องกดอัน คลิปเอ้าเนี่ยก็ทิ้งอันนี้ลงไป หัวหอม ผักเดี๋ยวค่อยทิ้งนะน้ำปลาโอ้ยเนาะเมื่อกี้ใส่มะนาวกับหอมไปแล้วนะเห็นไหม โอ้ยเนาะไทยรัฐนี่น้ำปลาค่ะ ส่วนเนื้อนี่ก็หมักแค่ซีอิ๊วขาวนิดนึงเท่านั้นนะคะเพราะว่าเราต้องมาเติมน้ำปลาด้วยใช่ไหม ก็จะประมาณนี้โรยข้าวคั่วก่อนประมาณนี้ ข้าวคั่วเยอะก็จะโรยเยอะหน่อย มันจะได้หอมๆนะคะ ใส่พริก ก็แค่นี้ก็ช้อน ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหม มะนาวต้องเพิ่มอีกหน่อยนะ มันจะได้แซ่บๆผงชูรสทีนี้ ถ้ามันหลายมันจะเป็นเลี่ยนๆผงชูรส เราจะกินรู้ นี่ก็เยอะไปนะแค่นี้ค่ะ ก็ประมาณนั้น เอาพอหอมปากหอมคอเนาะแล้วแต่คนชอบค่ะผลท้ายเราก็ ทิ้งหอมลงไป หอมที่มีอยู่ค่ะที่เก่าๆก็ว่ากันไปลงไปเสร็จเรียบร้อยเราจะเพิ่มข้าวคั่วอีกนิดนึงมันก็เยอะนะเนี่ย อีกหน่อยนึงแต่น้ำตาลไม่ใช่ ผงชูรสไม่ต้องแล้วนะคะก็คนก็หากันแล้วแค่นี้ก็อร่อยแล้ว โอเค มาคนอีกเบิ่งอีกรอบนึงค่ะ <laughs> เพื่อความได้เห็นหน้าได้เสนอหน้าไง <laughs> และเสนอหน้าเป็นบางเวลา ไม่บางเวลาบ่อยเนาะ ก็ถือว่าเรารักกัน เรารักกันใช่ไหมคะ อยู่ด้วยกันตรงนี้ <laughs> เขาหักกัน หักกันไว้ เรามาเจอกันแล้วเราก็ต้องรักกันใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาเจอกันได้ไม่ใช่ทุกคนจะมากดติดตามใช่ไหมคะคนที่อยู่เนี่ยคือ สุดยอดจริงๆแล้ว ต้องยกให้โอเคนี่ค่ะมันก็เป็นน้ำตกที่ง่ายๆเห็นไหมเสร็จแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาตักโชว์เลยนะคะน้ำตกค่ะแค่น้ำตกเนื้อได้เลยน้ำตกไทยรัฐ ก็ประมาณนี้ โอเคไหมงามเนื้อมันนิ่มนิ่มขนาดไทยรัฐทอดจนสุก <laughs> เกือบสุกนั่นแหละประมาณนั้นก็สุกกับ 90% กับ 100% ประมาณนั้นนะคะ ดีค่ะ แล้วพบกับไทยรัฐใหม่นะคะช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะคะดูลาบเลย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆอีกที ได้ เยอะเห็นไหมคะ มันง่ายมากถ้าเพื่อนมานะเพื่อนแฟนอะ ง่ายดูรวมกับกับข้าวไม่ช่วงให้ดูด้วยกันเนาะอันนี้ก็คือกับข้าวผัวแหละ